บรรยากาศของการเอาเสื้อผ้าเอาสิ่งของมาแจกนะชาวบ้านพอ ทราบข่าวก็วิ่งมาครับอย่างอันนี้ก็เหมือนกัน
ตัดไอ้นั่นมาไอ้ตัดเอาหมวกมาด้วย เอาหมวกมาก่อน เอามา
เดือนเยอะ
หมวก อยู่
ตาสั้น
นี่หมวก
คุณกระเอาเปียตาสั้น ตาสั้น
ตาเปียนี่มือตา
เปียออก
ตามูนี่
มันนัวดีเนาะ
มวนลูกตา คนจันนินมวนลูกตา
โอ้ นู่ อันนั้นเชิดชายจะนับรอ
วันนี้มีหมวกนะครับเรามาแจกหมวกให้ เขาได้หมวกละใบ
ตาดาลายสดของหน้าที่นี่
เอาโยนมา
ยิ้มบอกนะลูกตาทอดลายสดพอ
คนจังบานหมกนะก่อน คนจังบานหมกคนจังบานหมก
เปียพองเปียพองเปียพอง เปียพอง
วันนี้กบาลทมกระ เอา
บาทมลูกอ๋ออันนี้
เรื่องดมเชฟ
ลูกตา
โยนกระดมแชบไว้ ไปพะเนียจะดูอยู่นู่น อ๋อเนียงโยนมาไร โยนมา
เปีย
โอ้ยโยนตัวนี้
เออไอ้เปียเด้อมือบ้านหักเลย เปียน้ำจับชู
ดีใจดีใจได้หมวกดีใจ
ไม่ได้จังบ้านลูกแน่ล่ะ
โอ้เปียบ้านเจี๊ยบลายหนึ่งที โอ้ตัวนอนเตี้ยกราว
อุ้ย เออเนี่ยคนตู้อินได้อยู่อ่ะ
ตรมอตรมาเลย
ตาลือลานเนอะ
นราเตือนบ้านนรา อันนี้สไลเนี่ยโมสไลเนี่ย
ใหญ่ๆอ่ะนู่ ใหญ่ๆอ่ะนู่เอางาเปียนู่
นะสไลนะ
ลูกสาวผู้ใหญ่ลูกสาวผู้ใหญ่ ลูกสาวผู้ใหญ่นั่นน่ะ
ไปเงี้ยมัน
หมดเลย เลี้ยงอยู่เอาโม
เปียพองเปียพอง เปียพอง
วันนี้กบาลทมกระ เอา
บาทมลูกอ๋ออันนี้ลูกตา
เรื่องดมเชฟเปีย
โยนกระดมแชบไว้ ไปพะเนียจะดูอยู่นู่น อ๋อเนียงโยนมาสไล โยนมาโอ้ยโยนตัวนี้
เออไอ้เปียเด้อมือบ้านหักเลย เปียน้ำจับชูไม่ได้จังบ้านลูกแน่ล่ะ
ดีใจดีใจได้หมวกดีใจ
โอ้เปียบ้านเจี๊ยบลายหนึ่งที โอ้ตัวนอนเตี้ยกราวตรมอตรมาเลย
อุ้ย เออเนี่ยคนตู้อินได้อยู่อ่ะนราเตือนบ้านนรา
ตาลือลานเนอะ
อันนี้สไลเนี่ยโมสไลเนี่ยนะสไลนะ
ใหญ่ๆอ่ะนู่ ใหญ่ๆอ่ะนู่เอางาเปียนู่
ลูกสาวผู้ใหญ่ลูกสาวผู้ใหญ่ ลูกสาวผู้ใหญ่นั่นน่ะ
ไปเงี้ยมันนางไม่
หมดเลย เลี้ยงอยู่เอาโม
ได้หมวกคนละใบละใบ เดี๋ยวเอาเสื้อให้กางเกงคนละสองตัว คอแบบเปียเปีย มุยนะบาน บาน บานปี มุยนะบานปี กางเกงคนละสองตัว จากนั้นเราก็ <coughs> หลังจากที่แจกหมวกเสร็จแล้ว เราก็ได้มาแจกกางเกงต่อ กางเกงก็ได้คนละประมาณสองตัว กางเกงเป็นกางเกงขาสั้น กางเกงยีน กางเกงยีนขาสั้น คนนี้ใส่เลย สองคนนี้ใส่เลย ใส่เลย
กันเจียบลายเราให้นะ เจียบลาย กัน หน้ากันเจียบ
อันนี้เอาเสื้อผ้าเปียกนะ เกลชอบเลย
តែក៏เอาស្ទីលទេ
มันไม่เตะ ไม่แต่เตือนนี่ ตุ้ยนอนแม่น